สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเช้ากับยายกับน้องพิมพ์ ส่วนน้องไม้เพิ่นกำลังใส่ผ้าอยู่พอดีอาบน้ำน้องเพิ่งแต่ออกเมีย มื้อนี้น้องบีจะพาแม่เราไปธุระก่อน ไปแต่เช้า ได้หยังกิน
ไก่ทอดกับ
ไก่ทอดกับทอดปลาดุกพี่น้องแล้วก็แกงปลาทูใส่สายบัว เห็นหุงบ่ แกงปลาทูสายบัว ยายเรากิน ส่วนตาเราบ่ทันได้ออกมาเราไปประกาศมักกะโหลพอดีเป็นบุญกฐินแน่เนาะแม่แม่นบ่ เป็นบุญกฐิน ผู้ใดอยากมาทำบุญกะมาพี่น้องอยู่บ้านน้องบีพี่อยู่ เสลภูมิผู้ใดอยากมากะมาวัดเลยเนาะเขาเจ้าจัดงานอยู่วัด
กฐินหมู่บ้าน
บุญกฐินหมู่บ้าน กองหนึ่งผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญเป็นกองกะกอง199 บาทพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกฐินเป็นกอง199ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากจองกะแวะมาก็ได้ บ้านปะขีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยู่ไกลอยากมาทำบุญกฐินร่วมกันเด้วางสิ กะแวะเข้ามา เสลภูมิอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านปะขี วันที่28บ่
ออกพรรษาแล้วมือ
ออกพรรษาแล้วมือหนึงว่าซั่นน่าจะ28หรือจังใด เนาะเดี๋ยวน้องบีจะชี้แจงอีกที่หนึ่งผู้ใดอยากมาทำบุญน้ำกัน พอดีตาเราไปประกาศมักเอาโลน่ะนะ เขาเจ้าจองผู้ใดที่จองเขากับประกาศไล่ซื้อจังซี่แหมพี่น้อง ว่าผู้ใดที่จองจักกองจักกองกอง199มาเชิญชวนมาผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาพี่น้อง เนาะ บางยาแล้วกินข้าว อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเมืองแต่ยายกับน้องพิมพ์ใส่ผ้า อากาศเย็น อากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็น้องบีบ่ค่อยได้อันนั้นยามมื้อเช้าน้องบีกินกาแฟ กินกาแฟไป สัวสิหิวกะพุ่นละประมาณ9 โมง10 โมง ก็จะหิวไม่เอ้ยแล้วละบ่ น้องไม้เพิ่นอาบน้ำมานะ มากินข้าวก่อนลูก พอดีเพิ่นสิออกไปหน้าหาพ่อจ๋าเพิ่นไปเล่นน้ำพ่อจ๋าน้องบีผ้า แม่เราไปธุระก่อนพี่เอาอันพี่ลูกอันนี้สิไปให้อีพ่อ ห่อเขาเสียวห่อเขาไปส่งน้ำเพราะว่าพ่อวันใดกับเขาเดี๋ยวให้น้องพิมพ์ กับ ยายกับน้องไม้ไปกินแล้วเขาก็เฮ็ดสิออกไปทง
ได้อะ
หืม เอ้ยยายก็อยู่นี่
เอาออกไปบอกกล้องนั่น
อืม มาแซ่บๆน้องกันพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปต่างๆของเฮา มื้อนี้มากินข้าวนำกัน ไป มื้อนี้ก็ลำลาไปก่อน ถ่ายคลิปสั้นพี่น้อง เดี๋ยวก็รอติดตามคลิปต่อไปว่าน้องบีจะมาพาไปเมืองอีหยังเนาะ หรือว่ากินข้าวกับอีหยังแซ่บๆ แล้วก็หรือรอติดตามว่าน้องไม้จะเฮ็ดกับข้าวอันใดสู่กิน รอติดตามคลิปต่อไป ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า